ก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่าที่ไปที่มาค่ะของการ ประชาสัมพันธ์หรือว่ารณรงค์กิจกรรมเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของประเทศไทยนะคะ ก็เนื่องมาจากนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ แล้วก็ของ ดับเบิลยู เอช โอ ในระดับโลกนะคะ ก็คือองค์การอนามัยโลกค่ะ ซึ่งก็มีธีมนะคะที่จะเน้นการสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ โดยใช้ธีมในปีนี้ค่ะว่า A Shared Responsibility Project Breastfeeding นะคะ หรือว่าคำไทยค่ะ ก็คือร่วมมือร่วมพลังปกป้องสังคมนมแม่นะคะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็คือทารกนะคะ เด็กแรกเกิดจนถึง หก เดือนค่ะ ร้อยละห้าสิบ จะต้องกินนมแม่อย่างเดียวถึง หก เดือนนะคะ ซึ่งอันนี้นานาประเทศนะคะ ก็ได้กำหนดไว้ว่าในทุกวันทุกวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมของทุกปีค่ะ ก็จะยกย่องให้เป็นสัปดาห์นมแม่โลก แล้วก็ของประเทศไทยนะคะ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีค่ะ ซึ่งเป็นวันสำคัญของลูกทุกคนก็คือวันแม่แห่งชาติค่ะ ในส่วนของประโยชน์การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ซึ่งก็จะมองได้ทั้งเรื่องของประโยชน์ของแม่ แล้วก็ประโยชน์ต่อทารกนะคะ ในเรื่องแรกค่ะ คิดว่าคุณแม่ก็คงจะรู้กันอยู่คร่าวๆนะคะ ว่านมแม่มีประโยชน์กับคุณแม่แน่นอนนะคะ ในเรื่องแรกเลยถ้า คุณแม่หลังคลอดเนี่ยให้ลูกกินนมแม่อย่างเดียวนะคะ ตลอดจนถึง หก เดือนหรือนานกว่านั้นค่ะ ตัวคุณแม่เองก็จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคนะคะ โรคในที่นี้ค่ะ ก็มีรายงานการวิจัยนะคะว่าเสี่ยงต่อการจะลดโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมนะคะ มะเร็งรังไข่ แล้วก็เบาหวานได้ดีจริงๆเลยนะคะ อันนี้ก็มีหลายๆงานวิจัยค่ะที่ ได้บอกไว้นะคะ ส่วนประโยชน์ข้อที่สองสำหรับแม่นะคะ ในยุคปัจจุบันค่ะ สบายกระเป๋า เพราะว่า ในเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ก็มีคนคิดค่าใช้จ่ายเนี่ย ในเรื่องของการซื้อนมผงค่ะ ก็มีค่ามาตรฐานเอาไว้ว่า อย่างน้อยค่ะ ถ้าคุณแม่ให้ ลูกกินนมผสมนะคะ ค่าเฉลี่ยการใช้เงินในแต่ละเดือนค่ะ ก็จะประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะคะ แต่ว่ายุคนี้น่าจะเกิน ห้าพัน เพราะว่ายุคนี้ก็เป็นยุคของเอ่อการเอ่อมี มีเรื่องของเศรษฐกิจที่มีปัญหาอยู่ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองว่าเราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ หลังคลอดไปเลยเนี่ย ค่าใช้จ่ายลดลงในเรื่องของการซื้อนมผงแน่นอน ก็จะมีเงินนะคะ มาซื้ออุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นสำหรับลูกนะคะ แล้วก็รวมทั้งอีกเรื่องนึงค่ะ ลูกเราก็จะมีภูมิคุ้มกันค่ะ เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยนะคะ จะสังเกตค่ะ ถ้าเกิดคุณแม่มีประสบการณ์การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ในช่วงขวบปีแรกค่ะ ลูกก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยอะไรที่ เอ่อ เราจะต้องไปหาหมอบ่อยๆนะคะ ประโยชน์ข้อต่อไปค่ะ ลดการติดเชื้อเด็กก็จะฟื้นตัวได้เร็วนะคะ การติดเชื้อในที่นี้ค่ะ มองถึงเรื่องของ เอ่อ โรคที่เกิดขึ้นกับเด็กเยอะมากนะคะ ก็คือเรื่องของท้องเสีย ปอดบวมนะคะ ถ้าเด็กได้รับประทานนมแม่ค่ะ อาการท้องเสียปอดบวมเนี่ยก็จะเอ่อเกิดขึ้นได้น้อยนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้เด็กเนี่ยฟื้นตัวเร็วจากการเจ็บป่วยได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ประโยชน์อีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็ผลระยะยาวค่ะ จะลดโรคเมื่อโตขึ้น โรคในที่นี้นะคะก็คือโรคที่เกิดจากพฤติกรรมค่ะ โรคอ้วนนะคะ ไขมันในเลือดสูง ความดันสูง โรคเบาหวาน แล้วก็โรคภูมิแพ้ ซึ่งอันเนี้ยเอ่อถ้าเราได้วัคซีนตั้งแต่แรกเกิดไปนะคะ โอกาสของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยก็จะลดลงได้เช่นกันค่ะ ประโยชน์อันนี้ก็นานับประการนะคะ ทั้งตัวคุณแม่เองแล้วก็ตัวเด็กนะคะ
ในส่วนของคุณแม่หลังคลอดนะคะ บางครั้งก็อาจจะพบปัญหาเนาะในส่วนของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวด้วย ในช่วงแรกๆอะค่ะ คุณแม่อาจจะขาดความรู้ หรืออาจจะไม่แน่ใจหรือมีความลังเลค่ะในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ หรือบางครั้งคุณแม่เนี่ยอาจจะมีความอายในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่หากเป็นลูกคนแรกอะค่ะ แล้วก็ในส่วนของความเชื่อบางครั้งคุณแม่อาจจะมีความเชื่อที่ผิดเนาะเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ อาจจะกลัวว่าถ้าให้นมลูกแล้วสรีระของคุณแม่อาจจะไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณแม่ก็ต้องกลับไปทำงานเนี่ยค่ะ อาจจะกังวลในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เมื่อเวลาจะต้องไปทำงานด้วยนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดฝากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเลี้ยงเนี่ยก็อาจจะมีการในส่วนของเริ่มให้อาหารอื่นนะคะเร็วกว่าเวลาอันควรนะคะ แล้วก็ช่วงแรกๆนะคะ แม่ก็ใหม่ลูกก็ใหม่อย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งแม่ก็อาจจะไม่เข้าใจพฤติกรรมปกติของลูกได้เหมือนกันนะคะ เพราะทารกแรกเกิดเขาก็จะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเหมือนกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าจะต้องปรับตัวทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกด้วยทั้งคู่นะคะ ในส่วนของน้ำนมเนี่ยช่วงแรกๆอาจจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำนมไม่พอนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าน้ำนมมีน้อยเงี้ยค่ะ หรือว่าในเรื่องของความสะดวกของการใช้นมผสมอย่างที่พี่นกว่านะคะ ก็คือช่วงแรกเนี่ยบางทีคุณแม่คิดว่าน้ำนมไม่พอ ถ้าใช้นมผสมก็อาจจะสะดวกและรวดเร็วกว่าอย่างเงี้ยนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือจะต้องได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวและสังคมด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะอย่างที่ ที่ทราบกันก็คือคุณแม่หลังคลอดเนี่ยจะมีความกังวลทั้ง ตัวเองด้วยแล้วก็ลูกด้วย อาจจะต้องให้ครอบครัวนี่ค่ะมีส่วนร่วมในการช่วยสนับสนุนด้วยเหมือนกันนะคะ ในส่วนของปัญหาที่อาจพบได้นะคะ ช่วงที่คลอดมาช่วงสองสัปดาห์แรกนะคะ ปัญหาของแม่เราแม่ของด้านคุณแม่นะคะ ที่พบก็คือน้ำนมไม่พอนะคะ อย่างที่บอก อันดับที่สองก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของน้ำนมอุดตันนะคะ ในท่อน้ำนม หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องเต้านมอักเสบได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็สำคัญก็คือถ้าเราส่วนใหญ่ก็จะได้รับในเรื่องของการลาคลอดได้ประมาณสามเดือน อาจจะต้องมีการเตรียมตัวในเรื่องของการไปทำงานเนี่ยค่ะ อาจจะต้องฝึกล่วงหน้าอย่างน้อยสักสองเดือนเนี่ยค่ะ ต้องเริ่มฝึกได้แล้วนะคะ ในเรื่องของการเตรียมตัวเพื่อไปทำงาน ในส่วนของด้านลูกบางครั้งก็อาจจะพบปัญหาเหมือนกันอย่างเช่นช่วงแรกๆลูกอาจจะปฏิเสธการดูดนมแม่ได้เหมือนกันนะคะ
เพราะอย่างที่บอกช่วงแรกน้ำนมไหลไม่เพียงพอ เด็กเขาก็จะงอแงแล้วก็ร้องกวนได้นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องถ่ายเหลวถ่ายบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราก็จะมีในส่วนของเทคนิคค่ะ เทคนิคแรกก็คือดูดเร็วค่ะ คำว่าดูดเร็วนี่ก็คือเหมือนช่วงหลังคลอดเลยเนี่ย ถ้าคุณแม่กับลูกเนี่ยอาการปกติดีไม่มีอาการแทรกซ้อนหลังคลอดนะคะ คุณหมอก็จะนำลูกเด็กแรกคลอดมาให้คุณแม่เลย ช่วงแรกนี้แหละค่ะ คุณแม่ก็ต้องให้นมลูกเลย ให้น้องได้หัดดูดนมจากเต้านมแม่นะคะ อ่า ช่วงแรกๆอาจจะมีปัญหาคือน้องอาจจะยังดูดไม่ค่อยเป็นนะคะ หรือว่าน้ำนมยังไหลไม่เพียงพอ แต่เกิดคุณแม่ อ่า อดทนอีกนิดนึงเนี่ยพยายามเนี่ยค่ะ ให้น้องได้ดูดเร็วเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องกระตุ้นการสร้างน้ำนมให้เพิ่มมากขึ้นได้นะคะ ในส่วนของข้อสองก็คือดูดบ่อยนะคะ คำว่าบ่อยนี่บ่อยแค่ไหน จริงๆแล้วเขาจะให้เด็กๆเนี่ย เด็กเล็กเนี่ยจะดูดบ่อยอย่างน้อยทุกสองชั่วโมงเลย ปัญหาที่เราพบในเด็กเล็กเนี่ยค่ะ บางครั้งเขาก็จะกินแค่นิดเดียว แล้วก็อาจจะหลับง่ายหลับเร็วเนี่ยค่ะ คุณแม่ก็อาจจะต้องคอยปลุกน้องลุกมาทานลุกมาดื่มนมในทุกสองชั่วโมงเนี่ยนะคะ หรือว่าในเด็กบางคน ร้องบ่อย ร้องไห้งอแงบ่อยเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็ต้องสังเกตแล้วทำไมน้องถึงร้องบ่อย อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของน้ำนมไม่เพียงพอหรือเปล่าเงี้ยนะคะ เพราะว่าน้ำนมแม่เนี่ยก็คือย่อยง่ายนะคะ น้องเขาก็เวลาดื่มไปแล้วเขาก็จะหิวบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ เราถึงแนะนำช่วงแรกๆเนี่ยให้ดื่มทุกสองชั่วโมง ดูดเร็วดูดบ่อย แล้วก็ที่สำคัญคือดูดถูกวิธี นะคะ คำว่าถูกวิธีนี่ก็คือท่าอุ้มที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาเด็ก แม่อุ้มไม่ถูกต้องก็จะมีปัญหาเนี่ยแม่ก็คือจะเมื่อยด้วยเนาะ เพราะเวลาเราต้องใช้เวลาระยะระยะเวลาเนี่ยค่ะในการอุ้ม ให้ลูกดื่มนมนะคะ ท่าที่ถูกต้องบางทีอาจจะมีหมอนมาช่วยรองตัวเด็กเนี่ยค่ะ หมอนสำหรับให้นมแม่นะคะ หรือถ้าเกิดไม่มีก็จะใช้หมอนหนุนธรรมดาก็ได้นะคะ เพื่อมารองตัวเด็กให้น้องนอนในท่าที่สบายค่ะ ขนานกับตัวคุณแม่นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือน้องเนี่ยจะต้อง อมนมแม่ให้ถูกต้องด้วยเนาะ ใช้วิธีอมที่ถูก ถ้าเกิดน้องดูดไม่ถูกวิธีเนี่ย ก็จะทำให้คุณแม่มีปัญหาเรื่องหัวนมอักเสบได้เหมือนกันเนี่ยนะคะ เป็นแผลได้ อันที่สำคัญอีกอันก็คือดูดเกลี้ยงเต้าค่ะ จริงๆแล้วแต่ละข้างเนี่ยก็จะมีการผลิตน้ำนมด้วยเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องให้น้องดูดทั้งสองข้างนะคะ ก็แต่ละข้างก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ให้น้องดูดค่ะ เพื่อให้ เพิ่มการผลิตน้ำนมเพิ่มมากขึ้น คือถ้ายิ่งเด็กๆดูดมากขึ้นไปเท่าไหร่ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้มีการสร้างน้ำนมเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
จากเบื้องต้นนะครับที่ได้ให้ข้อมูลกันเข้าไว้เนี่ยนะครับอย่างเช่น ปัญหาที่ค่อนข้างจะพบบ่อยอย่างเช่นช่วงคนของคนวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งสองท่านอาจจะช่วยกันเสริมด้วยก็ได้นะครับว่าถ้าสมมติมีความกังวลเรื่องของการไปทำงานบางคนก็แบบว่าจะต้องมีการบริหารจัดการอย่างเช่นเรื่องของการเอ่อเก็บนมอะไรไว้อย่างเงี้ยครับตรงนี้มีประสบการณ์อะไรที่อยากจะเล่าสู่กันฟังอะไรบ้างไหมฮะ
ในส่วนของปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีข้อดีแล้วก็สะดวกมากก็คือเราจะมีในส่วนของเครื่องปั๊มน้ำนม
อืม
จะมีหลายยี่ห้อให้เราเลือกมากเลยนะคะ คือจริงๆแล้วอาจจะเครื่องปั๊มเนี่ยอาจจะซื้อได้ตั้งแต่แรกๆหลังคลอดได้เลย คือใช้ได้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเด็กหลับเนี่ยเราก็ปั๊มได้เหมือนกันนะคะ เอ่อ ตอนแรกๆเราอาจจะให้ลูกดูดก่อนนะคะ พอลูกดูดเสร็จแล้วลูกหลับ คุณแม่ก็อาจจะปั๊มด้วย เพื่อเป็นการกระตุ้นการเพิ่มน้ำนม แล้วก็เป็นการเก็บน้ำนมด้วยเหมือนกันเวลาเราดูดปั๊มแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะมี เอ่อ ถุงเก็บน้ำนมนะคะ เพื่อจะเก็บ ในส่วนของถุงเก็บน้ำนมเนี่ยเราสามารถแช่ไว้ในช่องฟรีซได้เลยนะคะ สำหรับบางบ้านที่มีช่องแช่ตู้เย็นที่เป็นสองช่องเนี้ยค่ะ ถุงเก็บน้ำนมนี่ก็จะระยะเวลาได้ประมาณหนึ่งเดือนเลยนะคะ
อืมครับ
ก่อนที่จะเอามาให้น้องเราก็จะไปเอาละลายในน้ำอุ่นก่อน แช่น้ำอุ่นก่อนเนี่ยค่ะ ล่วงหน้า แล้วก็มาเตรียมให้น้องทานนะคะ อาจจะต้องฝึกผู้ปกครองนิดนึง อาจจะต้องให้ผ่านแก้วน้ำเนี่ยค่ะ ให้เป็นคัพฟีด เพราะถ้าเกิดเราเอาไปใส่ขวดนมให้เด็กเนี่ย น้องเขาก็จะติดขวดนมเนี่ยค่ะ เพราะว่าการในที่การดูดขวดนมจากจุกเนี่ยค่ะ มันจะน้องจะไม่ต้องใช้แรงในการดูด น้ำนมก็จะไหลเข้าสู่ปากน้องได้เลย แต่ถ้าเกิดน้องกินนมแม่ น้องก็จะใช้วิธีการดูด มันจะต่างกันเนี่ยค่ะ ถ้าเราไปใช้นมขวดเร็วเนี่ย เด็กๆเขาก็จะติดนมขวด แล้วก็จะไม่สามารถกลับมาดูดนมแม่ได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีปัญหาทำให้น้ำนมแม่เนี่ยแห้งไป ถ้าคุณแม่ปั๊มอย่างเดียว จริงๆแล้วคุณแม่ก็ต้องทำวิสองวิธีด้วยกัน ก็คือให้น้องดูดด้วย แล้วก็ปั๊มน้ำนมด้วยอย่างนี้นะคะ
เอ๊ะสำหรับคนที่ไปอยู่ที่ทำงานเนี่ยคือจากเบื้องต้นที่เราพูดถึงไปก็คือการดูดบ่อยอะไรเงี้ยครับถ้าหากว่าบางคนที่ไปอยู่ที่ทำงานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เรามีความจำเป็นจะต้องแบบว่าไปดูดที่ทำงานด้วยไหมเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงบ้างอะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วก็ไปปั๊มที่ทำงานได้เนาะ เอ่อ อย่างที่เราเคยเห็นก็คือสมัยนี้ก็จะมีผ้าคลุมเพื่อปั๊มนมแม่ แล้วก็ในอุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นชิ้นเล็กๆที่สะดวกในการพกพา แล้วก็อาจจะใส่กระติกไว้ ช่วงเช้าเนี่ยเราอาจจะให้นมลูกก่อนให้เรียบร้อยก่อนมาทำงาน พอช่วงระหว่างมาทำงานเนี่ยเราก็ปั๊มระหว่างวัน อาจจะทุกสี่ชั่วโมงหรือทุกสามชั่วโมง เพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยค่ะ สามถึงสี่ เดือนแรกเนี่ยเต้านมเราจะคัดตึงบ่อยมาก ถ้าเราไม่ปั๊มออกเนี่ย มันก็จะเกิดการอักเสบได้นะคะ เนาะ
อืม
แล้วทีนี้ถ้าอักเสบแล้วเราไม่ปั๊มไม่เอาออกเนี่ย มันก็จะเป็นทำให้เราติดเชื้อเป็นไข้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วสำหรับในบางคนที่เต้านมอักเสบแล้วเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปปั๊มนะคะ ก็เราจะมีวิธีก็คืออาจจะต้องประคบก่อน ประคบด้วยน้ำอุ่น คลึงเต้านมก่อนให้มันมีความนุ่มก่อน ไม่ได้ปั๊มตอนที่มันยังแข็งๆอักเสบอยู่ ไม่งั้นจะเป็นการทำให้เต้านมเราเนี่ยช้ำแล้วก็อักเสบได้นะคะ
อีกส่วนหนึ่งเบื้องต้นตั้งแต่ที่เราพูดกันตั้งแต่แรกๆเลยว่าเอ่อเรื่องของคุณแม่มือใหม่นะครับหรือมีลูกคนแรกอะไรเงี้ยครับคือเรื่องของการขาดความรู้อะไรเงี้ยจริงๆแล้ว คนที่เขามี เอ่อ เขาเรียกว่ามีการตั้งครรภ์แล้วก็อยากจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวนี้มันมีช่องทางหรือปกติแล้วคนที่เขาไปฝากครรภ์อะไรอย่างเงี้ยฮะเขามีการฝึกอบรมให้กับคุณแม่อะไรก่อนไหมฮะเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างอะครับ
ค่ะสำหรับในระบบปกตินะคะ ซึ่งถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยเข้าไปสู่เรื่องของการฝากครรภ์นะคะ ในระบบบริการของคลินิกฝากครรภ์ของทุกโรงพยาบาลแม้กระทั่งรพระดับของรพสตนะคะ ก็จะแนะนำค่ะ เตรียมความพร้อมคุณแม่ตั้งแต่ระยะแรกของการตั้งครรภ์เลยนะคะ เรื่องของการให้ความรู้การดูแลเต้านม นะคะ การเปลี่ยนชุดชั้นในนะคะ เมื่ออายุครรภ์เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็การรักษาความสะอาดนะคะ แล้วพอถึงระยะใกล้คลอดค่ะ ก็จะมีหลักสูตรโรงเรียนพ่อแม่นะคะ ที่โรงพยาบาลเนี่ยได้กำหนดไว้นะคะ ซึ่งหลักสูตรโรงเรียนพ่อแม่เนี่ยจะเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของการเตรียมคลอดนะคะ การดูแลตัวเองหลังคลอด แล้วก็การดูแลบุตรหลังคลอดนะคะ จนถึงเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ซึ่งในหลักสูตรของโรงเรียนพ่อแม่เนี่ยที่ระบบบริการจัดวางไว้นะคะ จะไม่ได้เน้นแต่คุณแม่อย่างเดียวนะคะ หลักสูตรเนี้ยค่ะ เมื่อมาถึงระยะใกล้คลอดปุ๊บนะคะ ก็จะให้คุณพ่อค่ะ เข้ามาร่วมกิจกรรมเหล่านี้กับคุณแม่ใกล้คลอดด้วยนะคะ พาไปดูห้องคลอดนะคะ พาไป สำรวจแล้วก็ให้ข้อแนะนำต่างๆตามสถานที่จริงของโรงพยาบาล ซึ่งอันนี้เนี่ยระบบบริการได้เตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วนะคะ ถ้าคุณแม่เข้าใจดี แล้วก็เมื่อเข้าสู่หลังคลอดปุ๊บ แล้วก็เลี้ยงลูกได้อย่างไม่มีปัญหา คุณแม่ก็สามารถเลี้ยงลูกต่อได้เลยด้วยนมแม่ แต่ถ้าพบปัญหาหลังคลอดนะคะ ว่ามีปัญหาเรื่องของการให้นมแม่ แม่เกิดภาวะเครียด ดูดนม เอ่อ ลูกดูดนมไม่ได้ หรือแม้กระทั่งใช้การจัดการคือปรับสภาพการเปลี่ยนแปลงของตัวเองไม่ได้หลังคลอดเนี่ย ในโรงพยาบาลหรือในระดับของเอ่อรพสตเนี่ยก็มีพยาบาลนะคะ หรือนักวิชาการสาธารณสุขที่ผ่านการอบรมมาค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปปรึกษา แล้วก็เขาจะสามารถช่วยแก้ปัญหาได้เบื้องต้น ถ้าไม่ได้ก็จะได้รับการดูแลคือส่งต่อไปพบคุณหมอเฉพาะทางนะคะ เพื่อจะให้ได้รับการแก้ไขได้ถูกต้องตามหลักการค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีช่องทางว่าถ้าหากว่าเรามีปัญหาอะไรเราก็สามารถเริ่มต้นที่รพสตก่อนก็ได้เลยนะครับหากมันมีอะไรที่มันเกินศักยภาพก็จะมีการส่งต่อเพิ่มเติมได้เลยครับ
ค่ะ อีกนิดนึงค่ะ นอกจาก เอ่อ รพสตเนี่ย บางท่านจะไม่สะดวกเข้าไปในระดับของรพสตในชุมชนนะคะ
อืม
ในตำบลนั้นๆเนี่ย อสมเราค่ะ
อืมครับ
ตอนนี้ อสมเราก็ เอ่อ ได้รับการพัฒนาศักยภาพเป็น อสมนมแม่ด้วยนะคะ ซึ่งก็ เอ่อ อสมจริงๆ อสมมีความรู้ค่ะ ไปปรึกษาได้นะคะ คุยกันได้ แล้วก็ให้ อสมเนี่ย เปิดช่องทางด่วนให้เราเข้าเนี่ยไปคุยกับ เจ้าหน้าที่ในระดับรพสตได้ก็จะง่ายขึ้นอันนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะ
ครับนะครับเพิ่มเติมได้เลยครับ
ค่ะ ในส่วนของโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะมีในส่วนของคลินิกนมแม่ค่ะ ไว้สำหรับให้คุณแม่ได้สอบถามปัญหาเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะก็สืบเนื่องจากที่เบื้องต้นนะคะที่พี่นกพูดไปว่าเราได้จัดกิจกรรมรณรงค์เนี่ยตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่ในเรื่องของการร่วมมือร่วมพลังปกป้องสังคมนมแม่ขึ้นนะคะซึ่งก็ใช้ในรูปแบบเดียวกันคือใช้วิธีการประชาสัมพันธ์อย่างที่มาวันนี้เราก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะอีกส่วนหนึ่งค่ะที่ศูนย์อนามัยค่ะได้ มีกิจกรรมพิเศษพิเศษนะคะเพื่อจะเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติแม่ดีเด่นนะคะที่มีความตระหนักในการให้ความสำคัญแล้วก็มีประสบการณ์ที่สำเร็จนะคะประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวอย่างน้อยหกเดือนเนี่ยของเขตสุขภาพที่สองนะคะซึ่งเราจะทำการประชาสัมพันธ์นะคะคุณแม่ที่สนใจนะคะที่จะร่วมเข้าประกวดแล้วก็นำเสนอค่ะนำเสนอความสำเร็จของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ให้กับทางคณะกรรมการระดับเขตสุขภาพที่สองนะฟังนะคะกิจกรรมนี้ค่ะการนำเสนอเนี่ย จะ จัดกันในวันที่ยี่สิบหกสิงหานะคะแต่เป็นระบบออนไลน์ค่ะคุณแม่สามารถที่จะนำเสนอกิจกรรมผ่านออนไลน์ได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก่อนวันที่ยี่สิบหกสิงหาเนี่ยคุณแม่จะต้องเตรียมความพร้อมนะคะก็คือจะต้องจัดทำวันเพจก็คือจัดทำข้อสรุปบทสรุปค่ะตามรูปแบบที่เรากำหนดนะคะซึ่ง สามารถที่จะไปปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ระดับรพสตได้ค่ะว่าอยากจะเข้าร่วมประกวดกิจกรรมนี้นะคะ จะขอแบบฟอร์มค่ะในการเขียนผลงานหรือให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยเขียนผลงานให้สักหนึ่งแผ่นครึ่งหน้า เอ สี่ ก็ได้ค่ะแล้วก็ส่งผ่านมาที่ศูนย์อนามัยสำหรับรางวัลนะคะเรากำหนดไว้สามรางวัลนะคะสามรางวัลเนี่ยที่จะให้เป็นประกาศนียบัตรนะคะพร้อมชุดสาธิตการเลี้ยงลูกด้วยแม่